ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่องน้ำเหนือ forGirls นั่นเองนะคะ เห็นตาเหนือปึ้งปังขนาดเนี้ย เหนือได้ inspiration ค่ะ มาจาก Color of the Year นะคะ หรือก็คือ Pantone ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือสี Classic Blue นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสีที่กำหนดเทรนด์ให้กับวงการ fashion และวงการเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะ ถ้าหลังจากนี้ไปคลิปนี้ออกไปคุณจะต้องไปทำตามแล้วแหละ เพราะว่าเขาจะต้องมาแรงมากๆ และใครนะคะที่อยากจะรู้นะคะว่าแบบนี้แต่งยังไงนะคะ ก็ตามกันมาได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เหนือได้ทำการลงรองพื้นและเบส make-up เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปแต่งตากันเลยค่ะ ปริง เราก็จะแต่งแบบ Smoky Eye นะคะ แล้วก็บวกกับ Pantone ในปีนี้ที่กลางตานั่นเองค่ะ สีแรกนะคะก็จะใช้เป็นสีอ่อนก่อนนะคะ ในการคัดเบ้านั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เหนือก็จะลงสีน้ำตาลที่เข้มมากขึ้นนะคะเจาะลงไปที่หางตานะคะทำให้ตาเนี่ยดูลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ พยายามเว้นที่กลางตาเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ลงสี Classic Blue นะคะ ที่เราว่ากันไว้นั่นเองนะคะ ก็จะลงแค่ตรงช่วงของหางตา แล้วก็หัวตาเล็กน้อยค่ะ และต่อมานะคะ เหนือก็จะใช้สีดำนะคะ เพื่อเน้นให้มันลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เนี่ยเอาตรงๆนะ ถ้าเหนือไม่พูดอะห้าทีก็เสร็จแล้ว แต่พูดเยอะไง <laughs> ไม่จบสักที และต่อมามา cut crease กันค่ะ วันนี้นะคะ เหนือจะไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ในการ cut crease แต่เหนือจะใช้เป็น Pro Foundation Mixer ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีขาวแบบขาวล้วนไปเลยนะคะ จะไม่มีสีอื่นๆใดปนเลย ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนโจ๊กเกอร์เลยว่ะ <laughs> และต่อมาค่ะ นั่นก็คือสิ่งสำคัญของเรานะคะ important มากนะคะ ก็คือการ pop สี Classic Blue นะคะ ลงไปที่กลางตานั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะมี glitter เล็กน้อยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงตาของเรานั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะ เราไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ติดขนตากันค่ะ น้องอย่ากระโดกกระเดก น้องอย่ากระโดกกระเดก น้องอยู่เข้าที่ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยปะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ contour และปัดแก้มกันค่ะ ใช้เป็นสีนี้นั่นเองนะคะ ในการลง contour สี เอส เจ็ด นะคะ ไฮไลท์ค่ะ ปัดเอาให้โลกรู้อะจมูกฉันจะพุ่งไปถึงดวงจันทร์นะบอกเลย และต่อมาเหนือจะ finishing นะคะ ด้วยการทาลิปสติกนั่นเองค่ะ ซึ่งลิปสติกที่เหนือจะใช้ในวันนี้เป็นของ Catrice นั่นเองนะคะ Ultimate Matte นะคะ ศูนย์แปดศูนย์ นั่นเอง สวยมาก คือดีอะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคลุคนี้ที่ได้ inspiration นะคะมาจาก Color of the Year หรือก็คือสี Classic Blue นั่นเองนะคะ เหนือบอกเลยว่าสีเนี้ยยังไงก็มาแน่ๆยังไงก็ปัง และสีเนี้ยอยากให้คุณรอดูเลยว่าเวลาที่คุณเดินไปตามห้างร้านนะ จะต้องมีเรียงรายไปหมดนะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้า โทนประมาณเนี้ยแต่หลักๆเลยเนี่ยก็คือ Classic Blue นั่นเองค่ะ และถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และก็กด subscribe ให้กับช่องน้ำเหนือ forGirls ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย